การดัดซี่สัปทนเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความอดทนและระยะเวลาในการทำ ด้วยการดัดซี่จะต้องดัดด้วยการใช้ความร้อน การดัดซี่สัปทนนี้จะเป็นการดัดในส่วนของซี่ปีกให้มีความโค้งรับกับส่วนปลายของผ้าสัปทนเมื่อกางออก ดังนั้นขนาดความโค้งของซี่ต้องพอดีกับผ้าในขณะใช้งาน การจะได้ความโค้งที่พอดีก็อยู่ที่จังหวะการดัดและความชำนาญในการดัด ที่ต้องใช้ความร้อนที่เหมาะสมสม่ำเสมอ จึงจะดัดซี่ของสัปทนได้โค้งสวยงาม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน